คุณผู้ชมคะการประชุมศบคชุดใหญ่วันนี้มีนายกนั่งเป็นประธานการประชุมนะคะประชุมกันนานกว่าสองชั่วโมงค่ะที่สุดแล้วมติที่ประชุมยังไม่มีการปรับโซนสีนะคะถึงแม้ว่าเราจะเจอจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันแล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตรายวันจากโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นก็ตามขณะเดียวกันมีการพูดถึงการปรับใช้ศูนย์พักคอยในชุมชนค่ะจะนำมาปรับใช้เพื่อใช้สำหรับรับตัวคนที่ติดเชื้อแล้วไปแยกกักตัวที่บ้านไม่ได้ก็จะมาอยู่ในศูนย์แห่งนี้ส่วนเรื่องของการเตียงว่ามีเตียงพอหรือไม่พอก่อนหน้านั้นมีดราม่าสปสชโทรไปไม่ค่อยติดเตียงไม่ค่อยมีบ้างล่าสุดมีคำยืนยันออกมานะคะว่ามีเตียงเพียงพอสำหรับผู้ป่วยเสี่ยงสูงแล้วก็ผู้ป่วยวิกฤตเท่านั้นค่ะ ท่านนายกใช้เวลาในการประชุมศบคชุดใหญ่นานกว่าสองชั่วโมงก่อนจะออกจากห้องประชุมค่ะพอออกมาก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะมีการโบกมือทักทายทักผู้สื่อข่าวบอกว่าสวัสดีจ้ะก่อนที่จะรีบเดินกลับเข้าไปในอาคารทันที หลังจากนั้นคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินค่ะโฆษกศบคออกมาแถลงข่าวยืนยันพูดถึงการปรับโซนสีนะคะคุณหมอทวีสินบอกว่าโซนสียังเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็ที่ประชุมมีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง รายเสียชีวิต สามสิบเก้า รายตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ รายอัตราการเสียชีวิตระลอกเดือนมกราคมของปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำ คุณหมอทวีสินยังพูดเรื่องของเตียงค่ะดราม่าเรื่องของเตียงว่าพอไหมล่าสุดคุณหมอบอกว่าอัตราการครองเตียงยังไม่มากนะคะไปดูทั้งประเทศครองเตียงแค่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยากจะให้สำรองเตียงไว้ให้สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงผู้ที่เป็นกลุ่มป่วยวิกฤตหนักและก็กลุ่มป่วยหนัก ผู้ที่เป็นผู้ป่วยสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการเข้าไปรักษาในเตียงตรงนี้นะคะอาการน้อยๆคุณหมอบอกว่าอยากให้อยู่ในศูนย์พักคอยในชุมชนค่ะซึ่งขณะนี้มีอยู่กว่า สองหมื่นหนึ่งพัน รายส่วนที่ลงทะเบียนดูแลรักษาที่บ้านหรือ Home Isolation ตัวเลขอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ราย ขณะที่คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าที่ประชุมได้เห็นชอบปรับเงื่อนไขการเดินทางเข้าประเทศโดยยังให้คงการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะเอาผลมาโชว์เมื่อเดินทางถึงประเทศไทยวันแรกค่ะ ไม่ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำในวันที่ห้าแล้ว ให้ส่งผลตรวจ เอ ที เค แทนปกติต้องตรวจสามครั้งนะคะก่อนเดินทางสามก่อนเดินทางเจ็ดสิบสองชั่วโมงมาถึงประเทศไทยวันแรกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผ่านไปคืนที่ห้าตรวจอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้คืนที่ห้าไม่ต้องแล้วนะคะใช้ เอ ที เค ส่งมาได้นอกจากนี้ยังปรับลดวงเงินประกันสุขภาพค่ะเดิมตั้งไว้ ห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐตอนนี้ปรับลดลงมาเหลือ สองหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐโดยมั่นใจว่าจำนวนเงินประกันดังกล่าวจะครอบคลุมและก็เพียงพอหากต้องเข้ารับการรักษาตัวโดยที่ไม่กระทบต่องบประมาณของไทยค่ะ